แล้วระเบิดยังไงอู้ เรียบร้อย <laughs> อู้ ไททัน Clockman ปะ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูโลกคู่ขนานของเหล่า Skibidi Toilet กัน ซึ่งใน Multiverse Skibidi Toilet นั้นจะมีการเพิ่มตัวละครใหม่เข้ามานั่นก็คือผู้ควบคุมเวลาหรือว่า Clockman นั่นเอง โดยคนที่สร้างโลกคู่ขนานขึ้นมานั่นก็คือคุณ DOM_Studio เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปนี้พร้อมๆกัน แล้วก็จะมาสรุปกันช่วงท้ายคลิปว่าแต่ละตัวละครจะทำอะไรได้บ้าง เอาแล้วเอ้ย speakerman เน่เน่มาทำลูกน้องไม่ได้นะ เฮ้ยเมื่อจะโดนว่ะ ไททัน cameraman โดนปรสิตแน่เลยอ่ะ โอ้แล้วดูไฟเผา เอาไฟเผาแล้วยังไงเรียบร้อย โดนคุมเรียบร้อย เอ้าเราอะไรแทงตัวเอง นี่ ไททัน speakerman มาช่วยก็ไม่ทันนะแทงตัวเองช็อตไปแล้วอ่ะ แล้ววิ่งกลับไปเลยแล้วนี่ไททัน speakerman ไล่ตามนะ โอ้โหแล้ว ชักโครกโอ้โห นี่มาแล้วตัวเอก Clockman ใช่ไหมเขาได้ใช้ชื่อว่า Clockman จริงๆผมจะเรียกว่าวอชแมนเฮ้ยมีให้นาฬิกาด้วย นี่มาแล้วไอเหล่าหัวชักโครกเหรออุ้ยแต่มันมีมากกว่าหนึ่งคนนะเยอะมากอ่ะ มีหลายแบบอ่ะทางด้านของ Clockman ทำไมอ่ะเขาต้องเล่นกับเวลาแน่เลยอ่ะทุกคน นี่นี่ไง เฮ้ยระเบิดพลังว่ะ เฮ้ยหยุดเวลาได้ดูดิ ทั้งตัวข้างล่างและตัวข้างบนคือหยุดเวลาได้หมดเลย เฮ้ยแต่ว่ามันเหมือนว่าเวลามันมีจำกัดนะ นี่ มาช่วยพวกเหล่า cameraman ได้อุ้ยเอาระเบิดไปวางด้วยเหรอ อ๋อคือหยุดเวลาแล้วเอาระเบิดไปวางตามพวก Skibidi Toilet นะ แล้วพอเวลาย้อนกลับมาถึงเวลาที่เขาหยุดไว้อะมันน่าจะเดินทางต่อนี่ไง แล้วระเบิดยังไงอู้ เรียบร้อย คือแหกเฮ้ยยกนิ้วด้วย ยกนิ้วเยี่ยม เฮ้ยเจ๋งว่ะ มามามาเน่เน่เน่มาดูดิตัวนี้ทำอะไรได้อู้ตัวใหญ่มา แล้วนี่มียิง missile มานะแล้วหยุดเวลา เอาอีกแล้วหยุดเวลาอีกแล้วดูเวลานะให้เวลาสิบวินาทีสิบวินาทีนะ เอาละทางด้านของ Clockman เฮ้ยจับทางด้านของตัวไอตัว missile อ่ะ ชักโครก missile มารับลูกระเบิดเหรอ โอ้โห ยิงโดนพวกเดียวกัน เฮ้ยมียานด้วย พวก Clockman มียานด้วยนะ เฮ้ยตัวใหญ่มาว่ะ มันจะเป็น G-Man วะเฮ้ยโกรธโกรธ ยังไง ต้องขึ้นยานไปก่อนนะ เฮ้ย อะไรอ่ะอ๋อสอนเต้นเหรอ เฮ้ยเจ๋งดีว่ะสอนเต้นด้วยคือแบบว่าน้องใหม่ไงมาสอนเต้นก่อน นี่นี่เป็นเหมือนยานว่าในยานของพวก Clockman นะ ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยสามารถแบบย้อนเวลาได้ดอกกุหลาบที่มันเหี่ยวไปแล้วอ่ะสามารถแบบเร่งกลับมาเอ้ยย้อนเวลากลับมาได้ <laughs> ตีมือ ไอ้พวกนี้ว่าสมองกวงเหลือเกินไอ้พวกนี้ ตีกันทำไม เฮ้ยมีถอดโค้ดได้ด้วยนะ เฮ้ยแต่ละตัวมันเหมือนว่ามันจะทำอะไรได้แบบไม่เหมือนกันนะ นี่อยู่กับ cameraman โอ้โห แล้วกองทัพหัวชักโครกคือโคตรเยอะอะ เฮ้ยเสี่ยงเวลา อะไรอ่ะ มองอะไรอยู่อ่ะ ย้อนเวลาเหรอ อู้ระเบิด มาแล้วไอตัวใหญ่มาแล้วเฮ้ยนี่มันเป็นตัวกลายพันธุ์ปะ มันเป็นตัวกลายพันธุ์เลยนะ เฮ้ยโอ้โหมีกงจักรกงจักรนาฬิกา อู้ ไททัน Clockman ปะ ตัวใหญ่เวอร์ ใหญ่กว่าหอนาฬิกาอีกอะอุ้ยยิง อ้าวยิงไปดิ หยุดเวลาได้นะ เอ๊ะมาตัวใหญ่เจอตัวใหญ่มา ไปเรื่อยหรอไปเรื่อยหรอ เฮ้ยแต่ว่าปืนเหมือนจะเปลี่ยนสีไปนะ อ้าวหยุดเวลาไปอีกหนึ่ง เมื่อกี้ยิงสีชมพูไปนะอุ้ยเหมือน Doctor Strange เลยอะ แบบว่าแบบเล่นกับ Time Stone เฮ้ยแล้วยิงสีเขียว ทำไมอะยิงสีเขียวสีเขียวกับสีชมพูมันต่างกันยังไงอะ เฮ้ยสีเขียวเหมือนสะกดจิตได้ เหมือนแบบควบคุมจิตใจได้อะ โอ้ยโดนยิง ด็อกเตอร์เหรอ ด็อกเตอร์สกิบินี่ปะตัวเนี้ย มาดิ จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหม เฮ้ย นี่เขาจะฆ่ากันตายแล้วนี่เรายังเล่นหมากรุกอู้นี่โดนยิงไป โดนยิงไปหนึ่งทีเมื่อกี้จะทำใครเมื่อกี้ทำใครครับโอ้โหโดนยิงโดนลุมว่ะตอนนี้ ตอนนี้คือโดนลุมหนักมาก G-Man ปะ ไป โดนย้อนเวลาหยุดเวลาไปก่อน บีบหน้าเข้าไปหนึ่งที มานี่ดิ นี่เอายัดปากเอายัดปากโอ้ยังเราจะโดนลุมอยู่ นี่นี่กังหันเวลามาแล้ว กังหันเวลาโอ้ยมันเอากังหันเวลาเราไปโดนต่อยไปหนึ่งทียังไงโอ้โหไอ้ G-Man โดนต่อยหน้าเบ้ไปหนึ่งที เฮ้ย ไททัน cameraman มาว่ะไอ้ที่ออกไม่ไม่ไม่พวกเราพวกเราอย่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 าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ได้ได้เด้ต่อยหน้าเบ้ไปหนึ่งทีแล้วยิงหยุดเวลาไว้ก่อน โอ้โหแล้วระเบิดเวลา เรียบร้อยระเบิดเวลาทีเดียวคือแบบไปหมดเลยอะ แล้วนี่อะไรอ่ะ ตัวแม่เหล็กเหรอ แล้วด็อกเตอร์ เอาจบ เฮ้ย ทำดีมากอ่ะ หลังจากดูคลิปนี้จบไปที่เรียบร้อยแล้ว Clockman หรือผู้ควบคุมเวลานั้นจะอยู่ในฝ่ายพันธมิตร จะอยู่ข้างเดียวกับพวก speakerman tvman แล้วก็ cameraman นั่นเอง โดยความสามารถหลักๆของเขาก็คือสามารถที่จะหยุดเวลาใน Multiverse นี้ได้ เมื่อมีการหยุดเวลาแล้วครับ ทุกตัวละครฮะจะถูกหยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ยกเว้นเหล่า Clockman หรือผู้ควบคุมเวลากับคนที่ได้รับนาฬิกาที่ Clockman เนี่ยส่งให้ครับ พวกนี้ก็คือยังคงสามารถขยับได้เรื่อยๆนั่นเอง จากภาพเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าพวกเหล่า cameraman เนี่ยยังเคลื่อนที่ได้เพราะว่ามีนาฬิกาของ Clockman อยู่นั่นเอง นอกจากพวก Clockman จะสามารถหยุดเวลาแล้วยังคงสามารถย้อนเวลาได้ด้วย ดอกกุหลาบที่เคยเหี่ยวเฉาก็สามารถกลับมามีชีวิตชีวาได้เหมือนใหม่เลยนั่นเองครับ และสุดท้ายที่เราเห็นไททัน Clockman ทำได้นั่นก็คือการสะกดจิตนั่นเอง ปืนของเขาเนี่ยจะยิงได้หลายสีมาก สีเหลือง สีชมพู แล้วก็สามารถยิงสีเขียวได้ด้วย เมื่อยิงสีเขียวไปแล้วครับ จะสามารถสะกดจิตฝ่ายศัตรูครอบงำศัตรูได้ครับทำให้ศัตรูเนี่ยสามารถที่จะฆ่ากันเองหรือว่าทำร้ายกันเองได้นั่นเองฮะ และนี่คือครั้งแรกที่ผมทำซีรีส์ Skibidi Toilet ฮะ โดยเราเริ่มจาก Multiverse ของคุณ DOM_Studio เลยนั่นเองฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้ความสามารถว่าแต่ละตัวของ Clockman เนี่ยชื่ออะไรทำอะไรได้บ้างเนี่ยสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมไว้ใต้คลิปได้เลยนะ หรือใครอยากจะดูทางด้านของ Reaction เกี่ยวกับคลิปของคุณ The Fuck Boom เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ก่อนจากลากันไปวันนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel กันไว้หน่อยละกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปซีรีส์ของ Skibidi Toilet ออกมาเยอะๆเลยนั่นเอง วันนี้ลาทุกคนไปแล้วจริงๆ บ๊ายบาย